สวัสดีตอนเช้าครับผม กลับมาถึงสวนแล้ว เมื่อวานไปงานแต่งน้องสาวเนาะ น้องสาว น้องฮักน้องแพงกันซื่อๆนี่แหละครับ ก็คือน้องอ่ะบรรจุข้าราชการพร้อมที่เดียวกันกับแฟนผม เป็นคนศรีสะเกษด้วยกัน ไปทำงานอยู่สุรินทร์ด้วยกัน ก็เลยพักบ้านด้วยกันเนาะครับ ทำงานที่เดียวกัน ก็ถือว่าไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่น ก็เลยฮักแพงกันเนาะครับ อยู่ด้วยกันปีสองปี วันนี้น้องแต่งงานก็เลยไปงานแต่งน้อง น่าจะหนัก <laughs> กลับไม่ได้ <laughs> กลับมาถึงสวนแล้วครับไปวันนี้พาดูต้นทุเรียน ยอดสวยๆก่อนเนาะ วันนี้ผมจะพามาสาระนะครับ เรื่องผ่านมาแล้วเราจะเจอสภาพอะไรบ้างในสวนทุเรียนเนาะครับ มีทั้งต้นที่นอกหนาวแล้วก็มีเชื้อราบางชนิดที่มากับลมหนาวเนาะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นยังไงแล้วก็วิธีแก้ อันนี้ทุเรียน2 ปี 6 เดือนนะครับ ผมว่ายอดโอเคใช้ได้เลยครับ ผมรู้สึกว่ายอดเขากิ่งข้างเขากางขึ้นเยอะนะครับ เริ่มขวางทางเดินไปหมด อีกหน่อยก็จะเข้าไปหลบใต้ร่มทุเรียนได้แล้ว นู่นนะครับ ยอดเดินดีเลยครับ ทุเรียนต้นคู่นะครับ ตอนนี้ก็คือความอยากก็คืออยากแต่งกิ่งมากแต่ทำไม่ได้นะครับ ทุเรียนยังไม่มีใบแก่แล้วก็ยังมีสภาพอากาศหนาวปะปายอยู่นะครับ ถ้าเราแต่งเสร็จแล้วกิ่งที่เราเหลือไว้ เขานอกหนาวหรือใบร่วงต่อก็จะลำบากนะครับ ปล่อยให้เขามีใบเขียวก่อนเนาะ ไปผมพาไปดูหลายๆต้น 2 ปี 6 เดือนนะครับลกไปนะครับ สภาพนี้แออัดไปครับ พาเดินดูทุเรียนก่อนแล้วจะพาไปเดินดูสิ่งที่หลงเหลือไว้นะครับ กับต้นทุเรียนของเราในหน้าหนาว แล้วเราจะจัดการยังไงได้บ้างเนาะเดี๋ยวผมบอกครับเย็นๆเข้าไปค่อยๆไปครับทุเรียน2 ปี 6 เดือนนะครับ คู่นี้ทุเรียนต้นคู่ครับ ใช้ได้เลยครับ แต่ยอดใส่หนาวก็จะใบเล็กๆหน่อยละครับ ตามสภาพ กิ่งกลางดีอยู่เนาะกิ่งกลางดีอยู่ ต้องแต่งกิ่งโดยด่วนแล้วครับ เพราะว่าอยากให้ต้นลำต้นเขาใหญ่ ตอนนี้ต้นเขา กิ่งข้างไม่ค่อยโตแล้วก็ลำต้นยังไม่ค่อยโตดีนะครับ ยังไม่พอใจ อ่ะโอเค มาเจอสภาพแรกนะครับ ที่เราจะเจอหลังจากอากาศหนาวผ่านไปนะครับ คือต้นนี้ แตกยอดอ่อนใส่หนาว 100%แล้วก็ใบแก่ไม่ค่อยเหลือนะครับ ใบใหม่ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จะมีสภาพเนี่ยครับ ขอบเรื่อยๆใบเล็ก ๆ นะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเลี้ยงไปครับ เลี้ยงไปต้นนี้ก็ยอดเยอะเกิน <laughs> ยอดเยอะมาก ยอดเยอะจนร่วงใบแก่หมดเนาะก็ไม่ถึงกับหมดแล้วครับก็ยังพอเหลืออยู่แต่ว่าร่วงในปริมาณเยอะนะครับ ดูสภาพนี้นะครับที่เราต้องเจอนะครับ นี่ก็คือ ยอดเดินใส่หนาวเต็มๆนะครับ ตัวนี้ยอดเดินใส่หนาวเต็มๆเลย ก็จะยอดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เล็กๆเรื่อยๆนะครับ ขอบใบเรื่อยๆเล็ก ๆ นะครับ หลายคนฉีดอาหารทางใบก็คงเอาอยู่นะครับ แต่ว่าผมรักษาตามสภาพไปก่อน สภาพแรกแล้วนะครับ ที่เราต้องเจอก็คือ ยอดอ่อนเดิน ใส่หนาวเต็มๆนะครับจะเห็นคู่เขาเนี่ย คู่เขาแข็งแรงนะครับ ก็จะไม่กระทบอะไรมากนะครับ ตัวอะไรแดงๆบนใบ โอ้ย ดอกไม้ <laughs> ดอกต้นไม้ ดอกของต้นนี้ครับมันอยู่ติดรั้วเขาร่วงมาใส่ใบ ผมก็นึกว่าอะไรแดงๆก็ว่าอยู่แต่เห็นว่าต้นคู่เขานี่เขียวนะครับ เขียวก็ไม่ค่อยกระทบมากเนาะถึงจะยอดมาก็ไม่เล็กไม่เลื้อยนะครับ ไม่เลื้อยเหมือนต้นข้างๆคู่เขาเนาะซึ่งไม่ค่อยเหลือใบเขียวเนาะครับ ได้อยู่นะได้อยู่ครับ ไม่ได้ออกอาการเยอะเหมือนคู่ข้างๆนะครับ มีหนอนนะครับ ตรงนั้นมีหนอน ถ้ายอดแห้งกิ่งเดียว แห้งไปทั้งกิ่งเลยก็หนอนครับหนอนเจาะกลางกิ่งหนอนชัยเข้าไปในกิ่ง พอได้อยู่นะครับตัวนี้พอได้อยู่ ฝั่งนี้เขียวดีเลย อาการแรกนะครับ ยอดอ่อน เดินใส่หนาวทั้งต้นนะครับ สภาพก็แบบนี้เนาะ ยอดก็จะเล็กๆเรื่อยๆใบก็จะเรื่อยๆหน่อย ไม่เป็นไรครับเลี้ยงให้เขียว มันก็ขึ้นเยอะเกินนะ <laughs> ขึ้นเยอะจนใบร่วงไป ผมพาไปดูอาการที่สองเนาะครับไป กิ่งข้างเริ่มออกนะครับ ผม พอใจนะผมพอใจอยู่ บางต้นเป็นบางต้นเท่านั้นครับที่ เจอหนักต้นที่ไม่แข็งแรงนะครับ ต้นที่ไม่แข็งแรงก่อนเข้าหนาวเนาะ ก็จะหนักหน่อย ส่วนต้นที่แข็งแรงก็ชิวๆครับ ไม่ได้กระทบอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะ ตัวนี้ยังมีใบเขียวเยอะนะครับยอดก็ไม่ได้ ผลกระทบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากกลางมาก็จะโตดีอยู่ ไม่เรื่อยๆไม่เล็กๆนะครับ อันนี้ยอดยังเดินไม่สุดนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าส่วนนี้ ผมได้ งด ปุ๋ย เคมีไปพักหนึ่งเนาะ ทำให้ยอดเขาเดินไม่พร้อมกัน บางต้นก็สุดแล้วบางต้นก็ไม่สุด อันนี้ก็เพิ่งเดินนะครับนี่เห็นไหมคู่กันเลยขนาดอยู่คู่กันนะ ต้นนี้เพิ่งเดิน ต้นนี้กลางครับ ต้นนี้กลาง กลางอยู่ในช่วงกลางนะครับแต่ก็เหลือใบเขียวเยอะอยู่เขาก็เลยไม่กระทบเยอะนะครับตัวนี้ เรื่องต่อมานะที่หลงเหลือ หน้าหนาวหลงเหลือไว้เชื้อรานะครับ เป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับผมจำชื่อเขาไม่ได้ มากับลมหนาวนะครับ นี่ครับเป็นใบไหม้แบบนี้เนาะ ก็จะมากับลมหนาว นี่ครับบางคนก็ฉีดยา ป้องกันเชื้อราเนาะแต่ว่าผมจะไม่ฉีดนะครับ ผมจะเอากรรไกรมาตัดออกนะครับ ตัดใส่ถังแล้วผมคุ ตัดใส่ตะกร้าใส่คุ ผมจะไปเผาเนาะ การที่สองที่หลงเหลือนะครับนี่ ก็คือเชื้อรานะครับ กินได้เฉพาะใบที่มีอาการซันเบิร์นเก่านะครับ จากการน็อก แดดร้อนนะครับ พอแดดร้อนเสร็จก็จะมาน็อกหนาวต่อนะครับ ไม่เป็นไรผมจะเล็มออก ต้นนี้ก็แตกยอดเยอะเกินก็ใบเลื้อยเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรเลี้ยงไปให้เขียวครับเลี้ยงไปให้เขียว สองอาการแล้วนะครับ วิธีการ ปฏิบัติหลังจากเจอผมก็บอกแล้วนะผมจะเอากรรไกรมาตัดมาเล็มออกนะครับ ก็เยอะอยู่ แล้วก็คืออาการที่จะหนักที่สุดของ น็อกหนาวนะครับ ก็คือใบร่วงครับ ผมจะให้ดูภาพรวมก่อนเนาะ จะเห็นว่าเขาร่วงครึ่งเดียวนะครับ ฝั่งทางขวามือนี่ ก็ยังเห็นใบเขียวอยู่เห็นไหมครับ ใบเขียวไปถึงยอดกิ่ง ปลายกิ่งเนาะปลายกิ่งข้าง ฝั่งด้านซ้ายมือเป็นด้านที่แดดส่องมานะครับ ก็จะมีอาการ sunburn เก่านะครับ sunburn เก่าอยู่แล้วก็จะมาน็อกหนาว เนี่ยน็อกหนาวจะเป็นแบบนี้ร่วงใบร่วงครับ ร่วงทั้งใบเขียวเลยนะครับ ร่วงทั้งใบเขียวๆเลย นี่แหละอาการเชื้อราตัวนี้กินก่อนนะครับ เชื้อราจะกินด้านที่ ตะวันส่องนะครับ มีการ sunburn ก่อนแล้วก็เชื้อราก็จะมากินตามนะครับ แล้วก็จะร่วงลงไปนะครับ ต้นนี้หนักนะผมว่า ถ้าจะให้ผมฟื้นสภาพจริงๆก็ประมาณปีหนึ่ง เพราะยอดที่ออกมาใหม่นี้ดูไม่ได้เลยนะครับ สภาพดูไม่ได้เลย ยอดเล็กสีเหลืองซีดนะครับ ขอบเลื้อย ใบลายนะครับบ่งบอกได้เลยว่า ราก หากินได้รับความเสียหายจาก อากาศหนาวนะครับ เหมือนกันเลยกับ แดดเผานะครับก็จะเสียหายบางส่วนเนาะ ก็จะเริ่มเน่าเริ่ม นี่แหละครับอาการหนักตัวนี้ครับคือหนักสุดหนักสุดในสวนนะครับเขาไม่แข็งแรงอยู่เดิมนะครับน้ำไม่พอต้นนี้ ผมยังจัดการระบบน้ำไม่เสร็จนะครับ จะหนักหน่อยครับเรื่องเนี่ยเรื่องเชื้อรานะครับ เดี๋ยวผมจะเอากรรไกรมาเล็มออกหมดนะครับ เล็มออกหมดเล็มใส่ เข่งใส่ตะกร้าผมจะไปเผาทิ้งทีเดียวนะครับนี่ครับ กิ่งนี้เป็น ก้านธูปเลย ใบร่วงหมดไม่เหลือนะครับพวกนี้ ร่วงหมดแหละครับ เก็บไว้ก็ร่วงหมดแต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยผมจะเอาคาดมากวาดออกด้วยเนาะ มันมีใบที่เป็นเชื้อราก่อนร่วงด้วยเก็บไว้ก็อันตรายครับ เดี๋ยวจะลามไปทั้งต้นซะก่อน เยอะนะครับเยอะต้นนี้ครับ คู่นี้จะชัดเจนนะครับผมจะพามาดูคู่นี้โอ้ย น้ำก็แห้งเปียกซะเนาะผมก็ได้ ก็จะเห็นฝั่งขวามือต้นที่อยู่ฝั่งขวามือเนาะ ต้นซ้ายมือเขาจะบังแดดไว้เนาะต้นทางฝั่งนู้นยังเขียวอยู่เลยครับ เขียวไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากหนาวเลย แต่ว่ามาฝั่งซ้ายเนี่ยครับ เห็นเชื้อรากินไหมครับ เยอะเลยครับ ตอนแรกกินแค่บางกิ่งนะไม่ได้กินมาเยอะขนาดนี้ ติดปีใหม่อยู่ <laughs> ปีใหม่ศรีสะเกษก็นานเหลือเกิน <laughs> เพื่อมางานแต่งน้องสาวอีกเนาะนี่ครับ ยอดที่มาใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าหลักๆก็เขาคือเชื้อรากินใบแก่นะครับ พอเชื้อรากินก็สังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับปรุงอาหารไม่ได้ ยอดอ่อนก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แป๊บนึงผมจะพาไปดูฝั่งทางนี้ ก่อนที่เขาจะร่วงเนาะเขาก็ยอดเดินดีอยู่นะกลางมาเยอะแล้วจะเห็นว่าแต่ก่อนนี้ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับ ยอดเดียวขวางทางเดินเลย ต้นที่อยู่คู่กันเนี่ยไม่มีอาการนะครับ คงติดกันแต่ว่าติดคงยากอยู่แล้วครับ ส่วนมากจะกินใบที่อ่อนแอก่อนเก่านะ ใบที่เป็น sunburn เก่าอะสวนผมเป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าสวนคนอื่นเป็นแบบไหน ผมก็พูดตามสภาพสวนผมเนาะอธิบายให้ฟังว่าผมเจออะไรมาบ้างนะครับ แต่ผมไม่ใช่ด็อกเตอร์ทุเรียนนะผมไม่ได้พูดถูกทุกเรื่องนะอย่ามาเชื่อผมทุกเรื่องนะครับ ผมแค่เล่าให้ฟังนะ คิดวิเคราะห์ต่อกันเองนะครับ ปรับใช้กับสวนตัวเองนะครับ ครับคู่เขา คู่ฝั่งนี้ ผมสรุปให้นะครับสามอาการที่ผมเจอหลังหนาวมาก็คือต้นที่แตกยอดใส่หนาวเลย ยอดก็จะได้ผลกระทบนะครับ ใบเล็กใบเลื้อย เหลืองซีดนะครับ ใบลายโอเค ต่อมาก็ใบร่วงนะครับ ต้นที่ใบร่วง ต้นนี้ใบร่วงร่วงใบเขียวเลยครับร่วงฝั่งที่ตะวันส่องแล้วครับร่วงทั้งใบเขียวเลย แล้วก็เรื่องที่3ก็คือสิ่งที่เขาลงเหลือไว้นะครับ ก็คือรานะครับ เชื้อราชนิดนึงนะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้ครับ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ คล้ายๆกับฟิวซาเรียมนะครับ คล้ายๆกับไฟท็อปนะครับ แต่ว่ามันไม่เปียกนะมันไม่เมียก มันแห้งๆไม่แบบแห้งๆแต่ว่ามีสปอร์สีขาวนะ ผมต้องเริ่มเก็บแล้วครับสปอร์มันเริ่มออกแล้วเนี่ย มันจะเริ่มปลิวแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นเมียกๆเปียกๆเหมือนน้ำมันเครื่องนะครับสามอาการเนาะหลังหนาวครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ เอา <laughs> มาตากแดด ชาบูกับหมูกระทะ นี่นะครับ นี่ที่ผมจะถ่ายให้ดูชัดๆก่อนนี่ครับ ใบที่ชัดๆนะครับ ที่หลงเหลือไว้จากอากาศหนาวเย็นนะครับ ผลจากอากาศหนาวเย็นเนาะนี่แหละครับ เชื้อรานะครับราชนิดนึงนะครับ ทิ้งไม่นานเกินจนเริ่มมีสปอร์แล้วนะครับของผม แล้วต้นที่ใบร่วงหนักๆก็จะมีอาการเนี้ยสามอาการครับที่ผมเจอที่สวน ที่ความหนาวทิ้งหลงเหลือไว้ให้นะครับ โอ้ต้นนี้ผมก็จะฟื้นคืนได้ ผมว่าก็เกือบปีแล้วครับ ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวที่สวนที่หนักๆนะครับ ก็จะมีเชื้อรากินอยู่2หรือ3ต้นนะครับ ส่วนใบร่วงก็คือ1ต้นครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ